บ้านเราเนี่ยก็แต่บ้านเรานี่ต้องบอกว่ามันเป็นพื้นที่ที่เฉพาะจริงๆ
เฉพาะมาก
พื้นที่เฉพาะจริงเป็นมีความเป็น traditional ที่สูง
อืม
มีความเป็นเฉพาะที่สูงนะ แล้วแต่ว่ามันก็เกิดข่าวลือนะพอเกิดข่าวลือก็ขอคุยเรื่องข่าวลือ
ว่ามาเลยข่าวเลยเออ อืม
พอข่าวลือเนี่ยพอจุฬาประกาศปิดไม่ให้ประกอบศาสนกิจที่บ้านนะไม่ใช่จุฬาไม่ให้ละหมาดนะบางคนก็เลยเถิดมากจุฬาไม่ให้ละหมาดแล้วโอ้
อืม
ก็ด่ากันเละเทะเลยจุฬาไม่แค่ให้ละหมาดที่บ้านในช่วงนี้ดอรูรอที่จะไปข้างนอกเนี่ยนะซึ่งต้องบอกว่าเป็นอิจมะอุลามอนะไม่ใช่อุลามาเป็นอิจมะอุลามอเนี่ยนะ
อืม อืมอืม อืม
ก็เขาก็ละหมาดที่บ้านให้ละหมาดที่บ้านพอละหมาดที่บ้านเนี่ยก็มีคนโจมตีด่าจุฬาโน่นนี่นั่นอะไรเงี้ยนะครับบ้านเราเนี่ยโอ้โหก็ด่าเละเทะเลยแล้วก็มีคนเอาข่าวลือต่างๆเนี่ยมาแพร่กระจายมีช่วงหนึ่งถ้าผมจำไม่ผิดนะตอนนั้นไปฟังตอนที่บรรยายให้ผู้นำศาสนาที่นราธิวาสฟังเนี่ย
ครับ อืม
อุสตาซิซึ่งเป็นรองกรรมการอิสลามรองประธานกรรมการอิสลามของนราธิวาสก็บอกว่าเนี่ยช่วงที่อัมรุบินอัสเนี่ยก็ มีการแพร่ระบาดของโรคแล้วก็แกก็บอกว่าเนี่ยแกให้ระวังผมจำไม่ได้ว่าสมัยไหนนะแต่แกให้ระวังเนี่ยในช่วงเนี้ยนะให้ระวังอยู่3อย่าง
ครับ
อันแรกระวังลิ้น คือการพูดอะไรที่มันไม่เป็นความจริง ให้ระวังอันที่2ก็คือการกักตัวการโน่นการนี่แปลว่าสิ่งที่เราต้องระวังตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันแล้วก็อยู่ในคำสอนของเราเนี่ยนะการแพร่ข่าวลือเนี่ยเป็นอะไรที่น่ากลัวมากปรากฏว่าในบ้านเราเนี่ยนะก็มีคนที่โปรทางตุรกีโปรทางอะไรคือตุรกีต้องบอกว่าเออร์โดแกนเนี่ยเป็นฮีโร่ของมุสลิมนะโดยเฉพาะในแถบอาเซียนเนี่ยนะครับก็บอกว่าเนี่ยตุรกีเนี่ยนะห้ามตุรกีบอกว่าไม่กลัวโควิดนะครับให้ไปละหมาดมัสยิดไม่เป็นไรอันนี้เป็นข่าวที่ไม่เป็นความจริงนะครับแล้วก็เป็นไปได้ว่าคนที่แพร่ข่าวอย่างเงี้ยนะอาจจะก่อให้เกิดความเสียหายเพราะทำให้โอ้ยตุรกีเนี่ยนะฮีโร่ของเราเนี่ยยังให้ละหมาดมัสยิดทั้งที่ไม่เป็นความจริงเลยตุรกีปิดประเทศเนี่ยนะปิดให้ละหมาดที่บ้านเนี่ยก่อนมาเลเซียอีกอันนี้ที่หนึ่งก็มีอีกกลุ่มนึงก็บอกว่าเนี่ย
อืม อืม อืม
มาเลเซียเนี่ยมันชัดว่ามาเลเซียคือไม่ให้ละหมาดเราก็รับข่าวสารแบบไม่มีใครเห็นพ้องแบบอีกแบบหนึ่งนะ มีอีกข่าวหนึ่ง 2-3 วันที่ผ่านมาบอกว่าที่จีน
อ่า
อันนี้ผมขอแก้นะครับที่จีนเนี่ยก็บอกว่าที่จีนอ๋อที่จีนเนี่ยนะโอ้มุสลิมเนี่ยนะ ให้ละหมาดมัสยิดสู้กับโควิดแล้วก็ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเนี่ยนะยังบอกว่าให้มุสลิมเนี่ยละหมาดมัสยิดสู้กับโควิดโหนี่หนักเลย
เฮ้ยอันนี้ผมไม่ได้ยินว่ะมีอย่างงี้ด้วย
อันนี้มีอย่างนี้อันนี้คือแบบก็ออกมาพูดอย่างนี้เลย
เป็น fake news เป็น fake
อืม
ผมก็เลยเฮ้ย
ครับเป็น fake ไม่ได้เป็นเรื่องจริง
เป็น
อืม
ก็บอกว่าเฮ้ยมันไม่จริงโคตรไม่จริง
คนละเหตุการณ์
ไม่ผมแค่แปลกใจว่ามีข่าวแบบนี้ได้ด้วย
เรื่องนี้ มีข่าวอย่างนี้ด้วยมีข่าวอย่างนี้ด้วยคือเอาสีจิ้นผิงแล้วก็เอาภาพจับมือที่สีจิ้นผิงไปเยี่ยมพี่น้องมุสลิมเนี่ยนะจับมือเนี่ยก็มาลงซึ่งภาพจับมือเนี่ยเกิดเมื่อปี
เออ
4-5 ปีที่แล้วไม่ใช่ช่วงนี้ก่อนแพร่ระบาดด้วยซ้ำ
อ๋อ อืม
ก็เลยผมก็เลยติดต่อให้เพื่อนที่เชี่ยวชาญด้านจีนเนี่ยนะครับเคยไปเรียนที่จีนว่าถามคนที่อยู่ที่จีนเลย คนที่อยู่ที่จีนเนี่ยว่าจีนเนี่ยมันอย่างนั้นจริงหรือเปล่าปรากฏว่าไม่ใช่เลยจีนเนี่ยปิดก่อนเพื่อนเลยแล้วทุกที่เขาปิ
อืม
ดหมดเลย
อืม
ปิดไม่ได้ปิดแค่มัสยิดนะปิดทุกที่เลยการเขาไม่อยากให้คนเนี่ยมารวมตัวกันนะครับของมุฟตีของจีนเองก็บอกว่าโอเค ก็ให้ละหมาดที่บ้านเขาก็ตามมาตรการของรัฐเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่เป็นภาวะสงครามนะครับภาวะสงครามที่คู่สงครามของเราเนี่ย ไม่ใช่คู่สงครามเดิมมันไม่ใช่รัฐไม่ใช่อะไรแต่คู่สงครามเราคือเชื้อโรค